มีคนพูดเรื่องบรูโน่มาดูเรื่องบรูโน่หน่อยเมื่อวานเรามีรายงานไปแต่ก็อย่างที่บอกนะคะเมื่อวานนี้ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นข่าวลือนะแต่ว่าล่าสุดแต่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดก็บอกแล้วว่าไม่ได้มีความสนใจในทางด้านของบรูโน่แต่อย่างใดมันเป็นข่าวลือ
ครับ อ่า อือฮึ คืออันนี้มันเป็น นักข่าวเขารายงาน
นักข่าวรายงานใช่ไหม
ก็คือปาโก้กอนซาเลสมาจากโกเป เดี๋ยวพูดให้ฟังสองฝั่งนะเมื่อวานไปสืบมาแล้วก็คือทางฝั่งสเปนเนี่ยโวยแล้วก็เอามาก้ามาอ้างอิงบอกว่า
ได้ ค่ะ
บ้าหรือเปล่าสื่ออังกฤษรายงานไม่ได้ไง
อ๋อคือฝั่งอังกฤษอะรายงานก่อนแล้วฝั่งสายข่าวฝั่งสเปนก็เลยบอกว่าแกจะบ้าเหรอ
ใช่ เขาตอนนี้เขาสู้กันอยู่แต่อังกฤษรอบนี้ก็มีหลักฐาน
อืม อ่า
เมื่อวานอย่างที่ผมเล่าก็คือตอนแรกเป็น Daily Star
ค่ะ
ซึ่ง Daily Star มันก็ไม่ค่อยแรง
อืม
มันเป็นเครือ The Sun แต่พอ Express มันเล่นแล้วขึ้นหน้าหนึ่งใหญ่อ่ะ
<coughs>
มันก็เลยแบบอ้าวเป็นแรงกระเพื่อมเข้ามาใช่ไหมครับแล้วเขายืนยันว่าเขาอ่ะเห็นสเกลมาดริดจริงๆ
อื
ทีนี้ปาโก้กอนซาเลสเนี่ยเมื่อวานก็โพ่งขึ้นมาเขาก็ด่าสื่ออังกฤษบอกว่า
ม
โอ้โหไอ้ที่บอกว่า90ล้านปอนด์เนี่ยนะมันยังมั่วไม่เท่าซื้อคนอายุ30คือเขาบอกว่ามาดริดมีตังค์ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าลองไปดูได้เลยว่านโยบายของเปเรสหลังๆเนี่ยเขาซื้อเด็กเขาซื้อเอนดริกเขาซื้อจูด
ค่ะ <chuckles> อืม ซื้อมาปั้น
ใช่ไหมเขาซื้อ
ไม่ใช่ซื้อมาปั้นซื้อมาให้ใช้งานได้ยาวๆอืม
เอ็มบัปเป้
อืม
หรือแม้กระทั่งที่จะกำลังจะคว้าเทรนต์เนี่ย
อืม
ก็คือ26ถูกป่ะอายุน้อยๆนั่นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบรูโน่นี่ไม่ใช่นโยบายของมาดริดแน่ๆ
ค่ะ
ข่าวเนี้ยเป็นข่าวที่อังกฤษมั่วมา
อืม
แต่ว่าพอลงไปเสร็จปุ๊บทางฝั่งอังกฤษก็รวมกัน 3-4 เล่ม แล้วก็มี Daily Record อีกอันหนึ่งแล้วก็ตีกันไป
อืม
ซึ่งผมก็งง Daily Record มันของสกอตแลนด์นะไม่รู้ไปอยู่ข้างอังกฤษได้ไงนะครับเขาบอกเรามีหลักฐานเลยว่าสเกลมาดริดมาที่แมนยูจริงๆซึ่งคนก็บอกเฮ้ย
อืม
รายงานผิดเปล่าเขาอาจจะไปสเกลโคบี้เมนูเปล่า
อืม
<laughs> ใช่ไหมครับทีเนี้ย
เนี่ยมีคนบอกว่าเขามาดูดาโล่เปล่า
<laughs> ก็มีสิทธิ์นะเอาแต่ถ้าได้เทนเขาก็ไม่เอาดาโลแล้วแต่ดาโลนี่เป็นเรื่องจริงที่เป็น list สำรองของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสื่อตอนนี้ตีกันอยู่แต่ว่าพอคนไปถามอาโมริม
อืม
ก็บอกว่า no it's not going to happen คือไม่มีทางเกิดขึ้นบรูโน่นี่คือเป็นกระดูกสันหลังของเขาเลยแล้วก็
อืม อ่า
ปีหนึ่งเนี่ยเขา assist กับประตู30ลูกเป็นคุณคุณอยากให้นักฟุตบอลแบบนี้ออกจากทีมไหมเพราะฉะนั้นไม่มีทางผมไม่ปล่อยไปแน่นอนนะครับแล้วก็มีเหมือนมีกระแสข่าวว่าเขาก็ไปคุยกับเซอร์จิมอีกทีหนึ่งว่า
<chuckles> อ่า
คือเมื่อวานอ่ะในกลุ่ม WhatsApp Manchester Evening News อ่ะพูดเลยโหเขาด่าอินีออสกันกระจายเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องไปดูว่าแหล่งข่าวไหนถูกระหว่างสเปนอังกฤษแต่อินีออสทำตัวเองคือทำเหมือนตัวเองเป็นหนี้หนัก
อืมถูต้องโละอะไรขนาดนั้น
คราวเนี้ย คนก็เลยแบบจะมาซื้อทรัพย์สินไง
อืมอืม
จะเข้าโรงรับจำนำไง <laughs>
เผื่อมาได้ของแบบของราคาถูกของดีราคาถูกอืม
ใช่แต่เหมือนอาโมริมก็ไป ไปประทับตา convince ทางเซอร์จิมอีกทีนึงว่าเฮ้ยบูโน่นี่ไม่ได้เลยนะยังไงก็ไม่ได้นะอะไรเงี้ย
ห้ามย้ายเลยนะแต่ทางฝั่งของแรชฟอร์ดเองเนี่ยอโมริมเองเขาก็บอกใช่ไหมว่าเขาฟอร์มดีก็ยินดีด้วย
โหเขาแสบมากฮะเขาบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยโหเหมือน นักข่าวบอกเฮ้ยเขาบอกเขาดีขึ้นนะมันพวก ยืมตัวไปเนี่ยถ้าฟอร์มดีขึ้นมันก็น่าจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อผมขอโฟกัสกับนักเตะของผมแล้วกันนะเพราะตอนนี้แรชฟอร์ดไม่ใช่นักเตะผม
โอ้โห
แล้วก็สำหรับพวกที่ยืมตัวถ้าฟอร์มดีก็เป็นผลดีกับสโมสรน่ะจบ <laughs> ไม่เอาจริงๆอ่ะ
ก็พูดดีก็พูดไม่ได้เอาดราม่าก็ยินดีด้วยถ้าเกิดฟอร์มดีอะไรอย่างนี้นะคะก็แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือ
ยินดีด้วย
ตัวเขาเองก็บอกว่าอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งดังนั้นหมายถึงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นก็เลยอยากให้บรรดานักเตะชั้นยอดเนี่ยเล่นอยู่กับเราต่อไปนะแต่เรื่องสถานการณ์ของบรูโน่เนี่ยตอนนี้เราคุมสถานการณ์ของบรูโน่เอาไว้ได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ
รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีความสุขมากๆกับที่นี่นี่นะก็ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะเพราะว่าก็รู้สึกว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
เขาอินกับแฟนบอลนะแฟนบอล
ก็ว่าไป ใช่นะคะ
ดูแลแฟนบอลดี